ระเบิดยิงกันใช่ไหมครับแต่สงครามวันนี้เนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะถ้ามันทำอย่างนั้นใช่ไหมมันโดนบอยคอตจากประเทศยักษ์ใหญ่เลย คุณไปเที่ยวยิงไปเที่ยวแย่งเขตแผ่นดินก็ไม่ได้ แต่ว่าไอ้พวกฝรั่งเศสก็ฉลาดพวกอังกฤษนะ พวกอเมริกาพวกอะไรใช่ไหมมันก็ใช้สงครามเศรษฐกิจสงครามวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามายึดเลย ถามว่ามันยึดยังไงอย่างเซเว่นเนี่ยถามว่าของใครของอเมริกานะเซเว่นนี่ นี่ก็บอกเอ้ยของธานินธานินซื้อมา <laughs> ซื้อเป็นลิขสิทธิ์มาแต่จริงๆคืออเมริกาและเทสโก้โลตัสของใครเมื่อก่อนโลตัสเป็นของธานินตอนนั้นไม่ไหวฝรั่งเศสแย่งก็เลยขายกับประเทศอังกฤษเลยอังกฤษซื้อ ตอนนี้โลตัสก็เป็นของอังกฤษนะเพราะฉะนั้นการที่เราไปซื้อของที่บิ๊กซีไมโครโลตัสคาฟูอะไรต่างเนี่ยนะมันก็ไปต่างประเทศหมดเลยเงินนะนะทำให้เงินเราแห้งไง เดี๋ยวนี้ข้าวแกงเนี่ยผมเมื่อกี้ผมนั่งคุยอยู่ใช่ไหมเวลาเรากินข้าวแกงแถบนี้นะข้าวผัดกะเพราสี่สิบบาทห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้นะ เซเว่นเนี่ยมันขาย volume เยอะใช่ไหมเจ็ดพันกว่ามันขายสามห้าได้แล้ว ใช่ไหมครับข้าวผัดกะเพราไก่สามห้าเท่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหิวเมื่อไหร่ไปเซเว่น แต่ว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้มองตรงนี้เลย มองน้อยมาก นะครับผมเรียนนี้ว่าผมจบอเมริกา นะครับผมก็สอนนักศึกษาอยู่ผมก็จบปริญญาเอก ทีนี้เราก็เห็นเนี่ยเห็นในต่างประเทศผมอิจฉาเขานะผมอิจฉาไอ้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 ปักกิ่งผมไปปักกิ่งใช่ไหมครับเฮ้ยเซเว่นอยู่ที่ไหนอะบ้านเราหัวถนนท้ายถนนใช่ไหม ไอ้ปักกิ่งก็บอกว่าไม่มีหรอกท่าน เขาจะให้ชาวบ้านท้องถิ่นก็ขายมั่ง ไม่ใช่ไอ้เซเว่นมายึดหมดถูกไหมครับเราไม่ได้บ้านเราเอง กูขยายไปตรงนี้พอเจริญปั้งเนี่ยมันเป็นไงมันยึดแล้ว นะครับมันเอาแล้ว ทีนี้วันนี้เราจะทำยังไงน้ำก็ของมันอะไรของมันหมดแล้วตอนนี้นะใช่ไหมเทสโก้โลตัสก็มันก็ผลิตสินค้ามันมาขายหมดในขณะที่เราถ้าเราการเมืองนะเศรษฐกิจมันยึด เห็นไหมครับโลตัสเอ็กเพรสก็ยึดตลาดสดหมดนะต่อไปตลาดสดเนี่ย เห็นไหมตอนนี้โลตัสเอ็กเพรสอ่ะนะฮะก็เป็นตลาดสดแล้ว ต่อไปมันยึดขึ้นหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะก็คือทำให้เราเนี่ยเงินมันแห้งในตลาด ถูกไหมครับทีนี้บริษัทเนี่ยเขาก็คิด คิดว่าวันนี้การเปิดบริษัทเนี่ยไม่ใช่เราเอาสินค้ามาเหมือนอย่าง เอ็ม ไอ เอ็ม ตัวอื่นเอาสินค้ามาขายก็วิ่งกันเลยเราไม่ขายใครขายได้มากมันก็ให้ตำแหน่งก็ล่อได้ตำแหน่งล่อได้อะไรก็วิ่งขายกันอย่างนี้นะครับแต่บริษัทนี้คิดอย่างนี้ครับก็คือว่าเอ่อมันเป็นการตลาดแบบ สามจุดศูนย์ ก็คือการตลาดที่ยึดถือสังคมเนี่ยเป็นหลัก ไม่ใช่บริษัทผลิตสินค้าอย่างเดียวออกมาขาย แต่บริษัทมีสินค้าอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ รายการนะครับก็มีอาหารเสริมที่มีคุณภาพสูงแต่ว่าราคาเราถูกกว่าที่อื่น ถ้าเราไปซื้อบางบริษัทนะเช่นอย่างผมอย่างนี้ สองพันห้าร้อย ของเราเท่าไหร่ขวดเท่ากัน สิทธิภาพหนึ่งแทบเหนือกว่าก็เราขายสามร้อยเจ็ดสิบบาท <laughs> เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราขายถูก นะครับแต่ขณะที่อื่นขายแปดเก้าร้อยพันกว่าพวกน้ำรังใส่ขวดอยู่นะเรารู้กันอยู่ครับ แปดร้อยเก้าร้อยพันห้าใส่ขวดแต่ของเราขายสามร้อยบาท ใช่ไหมครับของผู้หญิงพิงนภาก็สามร้อยทำให้เถาเอ็นอ่อนนี่ขายดีมาก พิงนภาขายเพราะเราไม่แพงสมุนไพรไม่รู้เกือบยี่สิบรายการ ใช่ไหมครับเพราะเมืองเราเป็นเมืองสมุนไพรแต่ถ้าสมุนไพรเนี่ยขวดนี้ขายในอเมริกานะผมว่าขวดไม่รู้เท่าไหร่เพราะอเมริกาหาสมุนไพรยากแค่น้ำลูกยอลูกยอมาใส่มันยังขายเราแพงๆเลยเห็นไหมครับแค่โกจิเบอรี่เอามาใส่มันก็ยังขายเราแพงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้บริษัทก็เลยคิดแบบนี้ครับก็เลยบอกว่า เรามาทำสหกรณ์กันดีกว่า สหกรณ์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวสหกรณ์ไม่ใช่แค่ที่มันทำอยู่แบบนี้ในหลวงก็เคยเคยตรัสหลายครั้งว่าเมืองไทยสหกรณ์เราแย่ นะครับเมืองไทยเราสหกรณ์ไม่ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นตรงนี้นะครับไม่ได้เน้นตรงนี้เพราะเราไม่ได้เก่งด้านเศรษฐศาสตร์ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักกฎหมายเข้ามาถูกไหมครับมันก็กฎหมายมันก็ไปพอกฎหมายเข้ามาก็เถียงกันเรื่องกฎหมายตอนนี้ตกลงไม่รู้ใครผิดใครถูกมึนหมดแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยบริษัทก็เลยบอกว่าโอเควันนี้เรามาทำสหกรณ์ บริษัทผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงราคาถูกเข้ามาเป็นช็อป นะครับราคาไม่แพงไม่ต้องไปซื้อหลายๆร้านแบบเซเว่น นะครับซื้อเป็นตัวอย่าง แล้วก็จะมีการบริการไม่ว่าเติมเงินมือถือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าพรบอะไรทั้งหมดนะครับ เราก็มีเคาน์เตอร์เซอร์วิส ใช่ไหมครับ ตอนนี้บริษัทบอกว่าโอเคเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย บิลหนึ่งมันคิดสิบห้า เราสักสิบบาทน้อง หรือเราถ้าเราสักสิบห้าเราก็มีคะแนนกลับไปให้ หรือเราสักสิบบาทเขาสิบห้าเราสิบ ให้ถูกกว่าเขา เซเว่นไม่ใช่ของถูกนะครับของแพงนั่นแต่มันถือว่ามันมันมัน service แบบสะดวกไงสะดวกซื้อไงครับแต่แพงนะนั่นของอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นมาทำแบบสหกรณ์คำว่า P ก็คือ Product คือสินค้าเอามาใส่เอาสินค้ามาใส่ บริษัท P Product P S S ก็คือ Service ก็คือการบริการการบริการก็คือจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าประปาไฟฟ้าต่างๆทุกคนมีบิลพวกนี้อยู่แล้วแต่ละเดือนก็แทนที่ไปจ่ายกับเซเว่นอย่าให้เงินมาเลยเอาเงินมาให้เราดีกว่า <laughs> นะแล้วเราก็จะจ่ายโบนัสคืนไป นะครับทุกคนเป็นเจ้าของ ทีนี้เรามีสินค้าอะไรเราก็เอามาเข้าในช็อปนี้ได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติพัทลุงเนี่ยมีข้าวสังหยด ข้าวสังหยดข้าวท่าสมมตินะ เอมีช่องทางการตลาดที่ทำอยู่เราก็อยากจะทำเหมือนกันเราก็ไปแพ็คเอาละเดี๋ยวไอชมรมคนทำข้าวสังหยดเดี๋ยวผมรับซื้อ นะเดี๋ยวทำ packing มาให้ดูดีแล้วกันนะโดยสมาคมอะไรก็ว่ามาแล้วก็เราก็มาเข้าในบริษัทเลย ใช่ไหมครับ เขาส่งให้เราสมมติว่าสองร้อย ราคาขายทั่วไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสมมตินะ เอาละเราก็รับเขาเข้ามาในราคาพิเศษหน่อยเพราะเราสั่งมาเยอะถูกไหมครับเราก็เขาอาจจะลดพิเศษเราอยู่ที่ราคาสองร้อย สองร้อยสมมตินะแล้วก็ราคาขายสองร้อยห้าสิบแต่ราคาส่งเราอาจจะไม่ถึงสองร้อย เราก็อาจจะมาวางราคาขายที่สองร้อยห้าสิบ แล้วจะให้กำไรบริษัทเท่าไหร่ได้ทั้งนั้น กำไรบริษัทเราบาทหนึ่งสองบาทสามบาทแล้วแต่เราคิดจะให้กำไรบริษัทเท่าไหร่ก็บอกบริษัทเลย ว่าข้าวสังหยดเนี้ย ของผมเนี่ยผมจะขายผ่านระบบนี้ นะก็ราคาสองร้อยห้าสิบบาทผมให้ห้าสิบคะแนน เพราะบริษัทก็จะเอาห้าสิบคะแนนเนี่ยเข้าไปเป็นแต้ม เข้าไปเป็น พี วี และเข้าเป็นค่าบริหารบริษัทคือคือในระบบเครือข่ายแบบขายตรงหลายชั้นเนี่ยนะครับมันเป็นแบบนี้ครับบางคนไม่บางคนไม่ค่อยเข้าใจนะครับ คือการตลาดสมัยก่อนเนี่ยนะฮะสมัยก่อนที่ว่าเราไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรใช่ไหม โรงงานผลิตสมมติโรงงานนี้ผลิตในอเมริกา ทำอย่างไรที่จะขายของได้ต้องโฆษณาถ้าไม่โฆษณาก็ไม่รู้ไม่รู้จักใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย โรงงานนี้อาจจะเอากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาโฆษณาอย่างลิโพเนี่ยต้นทุนนิดเดียวไม่ถึงบาทแต่ทำไมขายสิบบาท เพราะมันต้องโฆษณาเยอะๆความหลังใช่ไหมฮะต้องใส่เข้าไปโฆษณาต้องผ่านซาปัวยี่ปัวนะฮะ แล้วแล้วถ้าเราผลิตนะไอ้พวกเครื่องดื่มพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าของใหม่เนี่ยบางทีตู้เนี่ยไม่มีแทรกให้ลมนะตู้ร้านโชห่วยมันไม่แทรกให้นะ เพราะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่มันคุมไว้หมดเลยในตู้แช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกซาปัวยี่ปัวทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็ได้เปอร์เซ็นต์หมดเลย นะครับกว่ามาถึงผู้บริโภคเนี่ย สินค้าเนี่ย ราคาไม่เท่าไหร่ นะครับผ่านตรงนี้ผ่านตรงนี้ผ่านตรงนี้ สมมติว่าราคาร้อยนึงครับ ต้นทุนอยู่ที่สามสิบจ่ายตรงนี้ตรงนี้นี่เบ็ดเสร็จแล้วนักการตลาดนะครับได้วิเคราะห์ว่าตรงนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หมดไปกับการขายอ้อมแบบนี้ กว่ามาถึงผู้บริโภคผู้บริโภคต้องใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องซื้อร้อยบาทเพราะมันต้องจ่ายกำไรก็ร้อยบาท ถูกไหมครับลิโพก็เหมือนกัน ขวดนึงอาจจะไม่ถึงบาทแต่ว่าก็โฆษณาใช่บ้างสองบาทสามบาทมาซาปัวยี่ปัวต่างๆก็ต้องมาขายสิบบาท นะครับบริษัทได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัท พี เอส เช่นกันครับบริษัทเอากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้หมายความว่าวันนี้เราได้ข้าวสังหยดมาถุงนึง เราขายสองร้อยห้าสิบบาท ให้บริษัทห้าสิบบาทเป็นกำไรถ้าขายต่อถุงบริษัทก็เอากำไรห้าสิบบาทเนี่ยนะครับ มาเทียบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ให้เป็นแต้มคะแนนเพื่อคืนไปสำหรับผู้ซื้อ นะครับ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็น พี วี คือคะแนนสำหรับการจ่ายโบนัสปันผลตามแผนการตลาดของบริษัท บริษัทก็จะมีแผนการตลาดนะครับ แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าบริหารของบริษัท เป็นค่าบริหารบริษัท ก็สรุปว่ายังไงบริษัทก็ทำระบบด้วยคอมพิวเตอร์ลงทุนหลายสิบล้าน เพื่อให้ท่านเนี่ยเอาสินค้าของท่านอะไรก็ได้มาแจงกับบริษัทท่านอยากขายข้าวหลามท่านก็มัดไปห้ามัดห้ากระบอก <laughs> แล้วขายเท่าไหร่ก็ว่ามาและจะให้กำไรสูงเท่าไหร่ก็ว่ามา ท่านขายเครื่องแกงท่านทำเครื่องแกงเผ็ดอร่อยที่พัทลุง ท่านก็ไปรับเข้ามาบอกว่าโอเคแพ็คให้เรียบร้อยแล้วกันหนึ่งกิโลขายเท่าไหร่แล้วจะส่งผมเท่าไหร่ ผมจะได้มาส่งบริษัทแล้วเอากำไรจากบริษัทเอากำไรสักห้าบาทพอเพราะเราทำตลาดเยอะถูกไหมครับตลาดทั่วประเทศไม่ใช่ขายแค่หาดใหญ่ต่อไปมันทั่วประเทศอ่ะ แล้วก็สมมติได้กำไรมายี่สิบบาทก็เอาห้าบาทพอแล้วก็อีกสิบห้าบาท เข้ามาเป็นกำไรให้บริษัทบริษัทก็จะเอามาคำนวณเลยบริษัทก็เข้าไปคำนวณใช้เวลาไม่กี่วินาทีคำนวณออกมาได้เลยครับว่ากำไรที่เขาให้เราเท่านี้มันจะเป็นแต้มเท่าไหร่เป็น พี วี เท่าไหร่มันเป็นจุดทศนิยมเลยถ้ากำไรมันน้อยนิดเดียวแต่ถ้ากำไรมากใช่ไหมคนก็จะมามาซื้อมากถ้ากำไรน้อย ถ้าเกิดว่าได้แต้มน้อยบางทีคนก็ถ้าเกิดประเภทเดียวกันใช่ไหมเอกกาแฟเหมือนกันสุขภาพเหมือนกันอันนี้ให้คะแนนมากกว่า เพราะคนนี้ให้กำไรบริษัทมากกว่าคนก็จะเลือกของที่ได้คะแนนมากกว่าถูกไหมครับ เหล้าเบียร์โซดาเราก็ไปซื้อมา ต้นทุนเท่าไหร่เอามาตัดแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์บริษัทด้วยเพราะฉะนั้นซื้อเหล้าเบียร์ที่เราเนี่ยก็มีคะแนนหมดเลยถ้าคุณไปซื้อตรงโน้นไม่มีนะครับ เซเว่นอยู่ตรงนั้นไม่ต้องไปซื้อเขา เพราะ คุณไม่ได้